ลูกน้องเยอะเนี่ย ลูกน้องเยอะเนี่ย นะ นิวตัน กินข้าวเหนียวเป็นตั้งแต่เด็กเลยนะ พี่นับตังกินไม่เป็นนะแบบเนี้ย สักครู่สักครู่พ่อบีข้าวเหนียวอยู่ร้อนสักครู่นะ สักครู่นะสักครู่นะนี่อ้าว พี่นับตังเคี้ยวข้าวไม่เป็นหรอกนะ กว่าจะเคี้ยวเป็น2 ขวบ 2 ขวบก็เคี้ยวไม่เป็น ส่วนเราเก่ง เก่งเหมือนเด็กปกตินี่แหละ เคี้ยวของเป็น กลืนเลยแล้วมันเคี้ยวนะ อร่อยขนาดนั้นเลยเหรออ้าว ลูกน้องรอกินตลอด นี่ลูกพี่แก่แล้ว13 ปีแล้ว ใกล้ละ